วันนี้จะมาทำผัดถั่วเน่า ด้านแรกก็ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ผงขมิ้นนิดนึง เพื่อให้จะได้สี ผัดถั่วเน่านะคะ แล้วก็ใส่หอมเขต ใส่หอมเขต เคี่ยวให้มันหอมๆ นะคะ ทุกคนรู้จักไหมคะว่าถั่วเน่า ถั่วเน่า ส่วนมากมาจากที่ประเทศพม่าเขากินเจกัน แล้วเขาก็จะกินถั่วเน่าค่ะ เพราะว่าพวกที่กินเจอะ เขาจะไม่กินเนื้อสัตว์ เห็นไหมคะ สีสวยใช่ไหม เคี่ยวให้นานๆ หน่อย เพื่อให้กลิ่นจะได้ออกมา น้ำจะได้ถ่ายทิ้ง กลิ่นออกมาแล้วนะคะ กลิ่นขมิ้นขม เสร็จแล้วก็ใส่พริกสด แล้วก็กระเทียมหั่นเป็นชิ้นนะคะ มีกระเทียม มีพริกสดหั่นเป็นชิ้น มีพริกสด มีกระเทียมหั่นเป็นชิ้น แล้วก็มีหอมแขก คั่วให้หอมๆ ไปเลย ก็จะใส่เป็น จะใส่เป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นคั่วหอมๆ พริกป่นเอามาคั่วเองแล้วก็เอามาใส่ แล้วก็เบาไฟลง แล้วก็จะตาใส่ถั่วเน่าอะค่ะ นี่ค่ะถั่วเน่า นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอามาผัด ไฟแรงไป กลายเป็นน้ำพริกเลยนะเนี่ย เขาก็ใช้ผงชูรส กลิ่นออกมาแรงมากเลยนะคะ เหมือนปลาร้าผัดนั่นนะคะ อันนี้มาแต่ว่ามันเป็นถั่วเน่า ดูค่ะ น่าทานน่าทานไหมคะ คั่วให้มันแห้งๆหน่อย ชิมรสจัด เผ็ดมาก แต่อร่อย กินกับข้าวร้อนๆ แล้วก็ผักต้ม อร่อยแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เมนูถั่วเน่าค่ะ